สบายดีพี่น้องย่างย่างย่างเลาะหาแนวกิน
เอา <laughs>
พี่น้อง มีแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวกับ
ร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ควงคู่เลยเนาะ ป้าดคือคักแท้สนี่แม่แพ็คคู่เลยว่ะ
<laughs>
พูดแล้วพูดแล้ว เอาไปจอดใส่รถอ่ะ แม่นพร้อมปื๊ดไฟเขาเถอะ ปื๊ดไฟ
แม่ไฟเหลี่ยมตาเลยว่ะ แสบตาเลย
เนาะ ไฟ
เจ้าคืออลังการงานสร้าง
โอ้ยจนว่าขนาดคอยใส่ขนาดอัน แว่นกรองแสงข้างเราเลยเนี่ย
แสบตาเลย
ถนนปิดด้วยกันได้อะไรกินมาไปกินก๋วยเตี๋ยวมาครับ
พากันได้หยังกินล่ะ จักแม่อ๋อแม่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะลูก
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยังกิน
อ๋อ
ไปงานใดกับพอแต่ลูกชิ้นจังแต่เนี่ย
ยายไล่กลับบ้านนี่ยายไล่
ยายไล่กลับบ้าน
เพิ่นว่า ข่อยบ่ไปน้ำเจ้าดอกไก่ว่าซั่นข่อยสิไปรัดอยู่อุบลดอกเพิ่นว่า
ว่าอยู่วารินเด้อวันที่17เพิ่นว่า
ครับเพิ่นว่าเพิ่นสิรัดอยู่พุ่น
จ้า เพิ่นสิไปอั่นส่องเบิ่งผู้เฒ่านำเพิ่นว่า
ตามผู้เฒ่าว่านั้น
ไปเบิ่งบ้านใหม่ก็ขึ้นบ้าน
จ้า
เบิ่งอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
เบิ่งเราอยู่เบิ่งติดตามอยู่
โอ้เพิ่นไปเบิ่งอันเพิ่นไปเบิ่งแปลนบ้านเพิ่นติ
ครับ
ฮอดไสแล้วบ่บ่ได้ให้เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่
โค้งโค้งตั้งเสาแล้วยกเสา
มันเป็นโค้งกำลังเป็นเสาอยู่ตอนนี้
ติ
ยกเสา เห็นคลิปแล้วอยู่
เสา เสารอเองติเสาสำเร็จ
เสาสำเร็จ
เสาสำเร็จนี่
เสาสำเร็จมันทนอยู่ติฮะ บ่ใครจับปูนมันบ่ราคาล้านมันไหม
ทางบ้านเขา
ราคาล้านมันคือบ่รอว่าไง
เห็นเป็นเสาสำเร็จเนาะเป็น
ยังว่า
แม่น
บ่ เสาอันบ้านราคาเป็นล้านมันคือบ่เป็นเสาคอเสารอน่ะ มันจังสิกินนั่น
บ่รู้นำเพิ่น บ่รู้นำเพิ่นล่ะพ่อใหญ่
นี่จื้อได้แล้วนี่เฮ้ยหม้องเฮามาเหมือนเฮามาหมุนเลี้ยวเข้าไปซอยหน่อย เห็นบ้านที่อยู่ทุ่งนามื้อนั้นไหม
ทุ่งนาไส
ปีกายไหมที่ว่าเพิ่นนั่นปรับว่าสิให้ หม้องกันจอดรถจอดลาอยู่อั่น น้ำอยู่น้ำทุ่งนาแต่ลงบ่ได้ว่าฝนมันตกแรง เข้าไปแคบๆน่ะ
ฮะ
ถูกแล้วไปต่อบ่ได้ อ๋อเดี๋ยวมาเลยแต่ออกมาทางนี้อีหลี
มันก็สิเข้าไปบ่ได้ว่าเราเข้ามาคือโล่งๆโอ้ว่าเราออกมา เราออกมามันคือโล่งๆซั้นดอก ร้านค้าเพิ่นมีส่ำนี้บ่ คนนอกคันว่าอิ่มแล้วมันก็บ่
บ่อยากหรอก
นั่นอีหลีตั่วล่ะเนาะ
อิ่มแล้วบ่อยากหยังแค่แนวหรอก
<laughs>
เพิ่นพูด
ป๋าได้อะไรกินป๋า กรอบอร่อยมาก
โอ้จางๆไปกับบ่มีแนวเจียวจังเนาะ
จะลูกชิ้นกับก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้
<laughs> มีแต่ลูกชิ้นกับกระเตียว เตี๋ยวกระเตียว เห็นว่าอัน ก๋วยเตี๋ยวอัน ทางนั้นแซ่บอยู่
ลังเสมา ฟ้าก็เป็นอย่างอยู่แต่ว่าเรดาร์ฝน
ยังว่าฟ้าคือเป็นจั่งซี้
แต่ว่าเรดาร์บ่มีดอกบ่มีฝน ฝนไม่มี มันก็สิเป็นคือมื้อคืนนี่แหมเห็นบ่มื้อคืนนี่ก็อีมาลือตือเฒ่ายามมื้อเช้ามาก็มี ลงมาปล่อยๆจักหน่อย ซอดแซดซอดแซดซอดแซดมา
ปล่อยเถอะผิวๆ ปะ
มันก็ คันสิเว้ามันก็เข้าสู่แล้วเนาะเข้าสู่ห้วง
สู่หน้าฝน
ฮ้อน แต่ว่าก็ดีอยู่เดะว่าปีนี้ พี่น้องว่าคือพายุก็ไม่ติงมาว่าปีนี้ ฤดูร้อนบ่หลายปานใด
ฤดูร้อนบ่หลาย
เออบ่หลาย
ฤดูหนาวหลาย
แต่ว่าก็บ่แน่ดอกว่ามันก็บ่ทันได้ยาวมันบ่ทันได้ยาวไปจนว่าฮอดสิ้นเมษา
อ๋อมันสิครึ่งเดี๋ยวเด้อ
ฮะ
มันสิครึ่งเมษาแล้วเดะล่ะ
บ่มันสิพุ่นแหมมันสิยาวไปพฤษภามิถุนามันสิยาวต่อไปพุ่น
มัน พฤษภามันก็เป็นหน้าฝนไปแล้ว
กินแล้วมันติ้งบ่ได้หยังมันเป็นผักกระติงอยู่ตลาดบัด
มันก็เจียวทางนอกเด็กนะว่ามันแซ่บแต่ว่าก็ จิ้มแล้ว ว่าสิหิวอีกบ่เท่านั้นล่ะ
ยโสธรใจหำฮอน ยืนน้ำตาไหล
เห็นหยัง
จักไผเป็นไผเนี่ย
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่จริงสวัสดี
สวัสดีครับ เอามาคือแฝดแท้บัดนี้
ไอ้อุ้งหญิงอุดมสมบูรณ์เนาะ
<laughs>
ชุดนี้ เขาปางบ่อดอยาก
<laughs> มาโอ้อยาก
เออ
ที่เป็นสังกระจายไปเลยเดี๋ยวนี้
เมื่อเช้าพ่อยุทธ ไปอย่างมาจาวนไปแล้วก็ออกมาเส้นใหญ่อ่ะ
นั่นนะ
เออ
ที่แรกว่าจะลัดไปไอ้นั่น
ใช่ใช่ที่
ทีแรกว่าจะไปคอนสวรรค์
ติดไฟแดงอะนะแต่พ่อวนไปนู่น
เออว่าจะ
ผมก็ตามหลังพ่ออยู่
<laughs> วนไปเว้ยว่าไปเดี๋ยวเขาไปคุณว่าสกินกันนั่นเลยตัวดอกเลยวนออกมา มันจะ
มาเจอแฝด
คอนสวรรค์
แมน
คอนสวรรค์แล้วว่าจะตัดเข้า บ้านลาดใหญ่
ไม่ใช่ใช่ไหม มันมาที่เดิมเลย
เออ
ผมตามพ่ออยู่ ผมว่าพ่อจะมาทำไมที่นี่ก็ออกมาที่เดิม
ไปจะพอดไปไหน ไปเลย โอ้ เพิ่นสิย่าง
เอาถ่ายลูกสาวนี่
เดี๋ยวให้มันย่างผู้เดียว
เออย่างบ่ได้
จักว่า
มันรู้จักบ่
เออ
เสียเขา
ปล่อยมาเบิ่งว่าติ
เสียจริงๆ เขาได้
สบายดีพี่น้อง
เสียว่าพ่อมัน
เออ สิเป็นไผว่าติ ผู้ใดคือสิบ่รู้จักใส่เสื้อนี่ บอกชื่อมาอยู่นี่
เอา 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 เหน็บในเด้อเฒ่า อย่าเหน็บใน โผมันสิใหญ่
อย่าไปหา
คือแม่คือกันเด้ คือกันเด้
โอ้ย อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
แต่พ่อจะตา
เศร้า เศร้า เศร้า
เอา บ่ เฮาไปขอถ่ายรูป
โอ้ย เศร้า เศร้า
โอ้ย อย่ามาเศร้า
บ่อยากอายก็อยากอายลูก อยากอายเมีย อยากอาย
มาเดี๋ยว มา มา ถ่ายรูป
ไม่ต้องอายลูกอายเต้าหรอก
ไป
เอาคืน เอาคืนอีก เอาคืนอีก
โอ้ย โอ้ย บ่อยากอายก็อยากอาย ย่านลูก ย่านเมีย อยากอายเนี่ยเถาะ เออ
โอ้ โอ้ย เอา เอา เอา
โอ้ย ของบ่อยากอายก็ย่านลูกย่านเมียอายเนี่ยเถาะ
เด็กก็ยังหลง
เอา ลองเบิ่ง อย่าให้มึงอยู่ตรงกลางก็ได้ เออ ลองเบิ่ง
เอาเสียงมาแล้ว แต่ว่า
ต้องมาถามหลาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอามาลง
กระโดดแล้วบ่
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ย เขาต้องมาจากกรุงเทพฯ เหมือนกัน
ครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ กันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง